อย่าล้มอย่าตกเด้อแม่เด้อเดี๋ยวลูกสิเฮ็ดผ้าให้ ลมแรงนะคะผ้าสบายมาฝากแม่ โอ้ยตอนนั้นน่ะผ้าสบายมาฝาก ท่านผู้ชมเอ้ยแต่แม่นเพิ่นให้คักให้แน่ เนาะสามตัวพุ่นเด้ตอนนั้น สงสัยลมแรง เสียงแม่หลุด แม่ขาแม่ขางวดวันที่สิบหกเด้อแม่ คือมื้อนี้ก็มีอัน เลขลาวนำเด้อแม่เด้อเลขลาวสองทุ่มกว่านะคะ ค่ะจะให้ใส่บ่เป็นเด้อสบาย สองทุ่มกว่าเด้อแม่เด้อเลขลาว ห้อยหยังมากัดเนาะ มันเลยสิได้สุดใหม่สีแดงงามๆเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะช่องแอดเล่นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะท่านผู้ชมค่ะกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปนะคะ ให้ผู้ใดมาเก็บไว้เลย มื้อนี้แปลกเด้ มาแล้วแบบว่าหมามันบ่เห่าบ่หอนแหม ปกติหมาต้องเห่าต้องหอน บ่เมื่อกี้นี่ไฟใหม่ เมื่อกี้นี่ไฟใหม่ไฟแช็กกันนี่ มันเป็นแก๊สกันบ่ล่ะ น้าก็เลยมองเห็นพอดีน้าก็เลยฟ้าวดับ มาถือไว้นะลูก สวดคาถาเพิ่นก่อน เบิ่งกล้องให้น้าให้ลูกเห็นบ่จับให้น้านะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติบูชาจะมหาราชาสัพพเสหาอรหังสัมมาสัมพุทโธมามายาตรายันดีวันชัยมรสีสวัสดีราโค นะโมพุทธายะแม่จ๋าวันนี้วันพระลูกขอโชคขอลาภ หวยลาวหวยรัฐบาลใส่กันเลยนะแม่นะ หวยลาวสองทุ่มกว่านะแม่ หวยรัฐบาลไทยวันที่สิบหกนะแม่
ภาพของทางมันออกมั่วๆภาพเป็นทางออกมั่ว
บอก
อืม
เลขศูนย์มาแล้ว ที่มันคือเลขศูนย์ไป
มีคนจีนก็จะขอเลย
นะคะท่านผู้ชม ศูนย์สี่ห้านะ อ่ะ ไทยลาวใส่กันเลยนะคะกะ ลาวกับวันนี้นะคะท่านผู้ชมคะกะอ่า สองทุ่มกว่านะคะแล้วก็หวยรัฐบาลไทยนะคะวันที่สิบหกเนาะ อ่ะเพื่อไปอยากได้เป็นแนวทางเนาะ แอดว่าสี่ห้านะคะท่านผู้ชม ศูนย์สี่ห้านะคะ ขอให้เป็นตัวเลขโชคลาภเด้อค่ะแม่เจ้าค่ะ งวดนี้สามตัวแตกสามตัวตุงนะคะกะ ลอตเตอรี่นะคะก็จะ มีโชคลอตเตอรี่ก็สิซื้อ อ่าซื้อถูกซื้อหยังมาฝากแม่เด้อเทียนเฮาก็หลายอยู่ดอกเนาะแม่เนาะ อ่าสิซื้อไฟจงไฟแช็กมาให้ ไฟแช็กก็เบิดแล้วนะคะ เลขห้านะคะท่านผู้ชมคะเลขห้าแล้วคักๆล่ะ แอดว่านะคะ อ่ะ ศูนย์สี่ห้านะ แม่นบ่เลขห้าแล้วเนาะ ศูนย์สี่ห้านะคะให้ร้านหน่อยเป็นคนจุดให้นะคะท่านผู้ชม อ่า เด็กน้อยผู้สาวนะคะ เลขห้าคักๆละบ่ผิดพลาดนะคะ ศูนย์สี่ห้านะคะ ชอบก็ตามนะคะท่านผู้ชมค่ะก็ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะ ก็สาธุพระแม่จ๋า วันนี้วันพระเนาะก็ขอให้เป็นตัวเลข โชคลาภเด้อแม่เด้อขอให้เป็น ตัวเลขที่ เอ่อ เฮงเฮงโศกโศกมันมันๆนะคะท่านผู้ชมเนาะ ก็ ไปวิเคราะห์ไตร่ตรองนะคะแอดก็เป็นสะพานนะคะซื้อ เอ่อตัวเลขนะคะ ให้ท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ แต่ทั้งหมดทั้งปวงกับตัวเฮานะคะบุญวาสนาเด้อท่านผู้ชมเนาะ อ่ะ เอ่อแม่เพิ่นให้ต่องวดหลายงวดอยู่ได้เพิ่งหลุดไปงวดเดียวนะคะ อ่ะมางวดนี้ก็ไม่นะคะท่านผู้ชมเนาะ งวดที่ผ่านมาก็หลุดแต้มนะคะท่านผู้ชม ก็น่าเสียดายอยู่ นะคะ อ่างวดนี้ก็ตามแม่ใหม่นะคะ หลุดงวดก็ ต้องมาตามเนี่ยท่านผู้ชมเป็นกำลังใจให้กันเนาะแล้วก็กำลังใจให้ พ่อแม่นำเด้อท่านผู้ชมเอ้ยอ่ะ ขอให้ทุกท่านนะคะที่เข้ามาชมคลิปพ่อแม่แล้วก็ขอให้มีโชค เอา บ่ น่าแนมเห็นคนมาเขียนเลขไว้บ่นี่
อืม มีคนมาเขียน
ป๊าด
มีศูนย์หาแล้วก็สอง
หึ เนาะ คนเขียนไว้บ่วะ เนาะที่เป็นคนเขียนไว้นี่เนาะ
หนึ่งสอง คนเขียน
เอาเลขถูกเฮานี่แหละนะท่านผู้ชม